นี่ร้านนี้มันอยู่นะ
ครับวันนี้มาเดินตลาดนัดคลองถม แต่วันนี้เงียบเหงาครับร้านค้าน้อยคนก็น้อยครับ ผิดจากผิดจากที่เราเคยเดินทุกอาทิตย์ รถจะเยอะคนจะเยอะครับ แล้ววันนี้เราจะดูของครับหาของใช้สักหน่อยมีอะไรน่าใช้ครับ นี่ฮะ เราจะหาของใช้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเป็นพัดลม
ดูครับ ว่ามีอะไรน่าใช้หรือเปล่าวันนี้ครับนี่ฮะ มันเป็นสินค้า มันเป็นสินค้ามือสองครับ มันเป็นสินค้ามือสองครับ ที่เราจะ มาหาใช้
เข้าไหม
เราจะมาหาใช้ว่าเราจะ มีของถูกใจหรือเปล่าครับ
สนใจใน
<laughs> เขาบอกว่าสนใจนาฬิกาในนาฬิกาอ๋อนี่นาฬิกาครับ
เรือนโน้นไงที่ว่าสองพันห้า
อืม นี่ครับ เป็นสินค้าประเภท ประเภทของเก่าครับประเภทมือสองครับ คือเอามาดูครับ ครับเพราะตอนนี้เรา อยู่ช่วงนี้ก็จะมืดหน่อยครับเพราะว่า ร้านค้าน้อยวันนี้คนน้อยด้วยครับเดินลงเดินว่างๆหลงๆไงนะครับ คนน้อยครับวันนี้ รับเดินไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ประเภทไฟครับ ขายอุปกรณ์ไฟ วันนี้ร้านค้าน้อยคนน้อยครับเราก็ ก็ยังมาเที่ยวชมอยู่ครับเพราะว่า รู้อยู่แล้วช่วงนี้มันช่วง ช่วงโควิดครับ คนก็จะออกจากบ้านน้อย มีแต่พวกเรานี่แหละ <laughs> ลัดออกมาจะไงเนี่ยออกมาถึงนี่เลยครับวันนี้ ก็ไม่ไกลจากบ้านนะครับไม่ไกลจากที่บ้าน นี่ขายพวกเครื่องไฟฟ้ามือสองครับ เครื่องไฟฟ้ามือสองครับเรา กำลังเดินชมเดิน สู่ไปเรื่อยๆครับว่ามีอะไรน่าดูน่าชมครับ มันมืดครับวันนี้ แต่ก็มืดก็ดีร้านค้าน้อยคนน้อยครับ ไปเรื่อยๆครับ ร้านนี้ที่ตลาดคลองถมพนมสารคามครับ ที่จริงแล้วทุกอาทิตย์คนจะเยอะครับ
จ้า
อาทิตย์นี้คนไม่ค่อยจะมี
ไฟมันมาไม่ถึงร้อยแปดสิบโวลต์
เดี๋ยวเราจะดู ว่ามีอะไรน่าสนใจร้านนี้ครับ
หมาล่าห้าบาททุกไม้เลยจ้าเลือกใส่ตะกร้ากันเลยจ้าห้าบาททุกไม้เลยจ้า
เมื่อก่อนจะมีตัวสำรองไฟตัวไฟอยู่ว่าไฟเข้า
เป็นร้านประเภท
อย่ามุงอย่ามุงจ้า
ร้านประเภทขายเครื่อง
ห้าบาททุกไม้เลยจ้าใส่ตะกร้ากันเลยนะจ้าหมาล่าห้าบาทเลยจ้า
ขายเครื่องไฟฟ้ามือสองครับ ก็ ใช้ได้อยู่ครับ
ตัดขนหน้าแข้งหายหลุด
ร้อยร้อยเลยจ้าหมาล่าห้าบาทเลยนะจ้าใส่ตะกร้ากันเลยนะจ้า
<laughs> ยังไม่รู้สึกตัวเลย
อืม
อย่ามุงอย่ามุงจ้าจะหมดแล้วนะจ้า
ของกินก็มีครับ
หมาล่าห้าบาททุกไม้เลยจ้าเลือกใส่ตะกร้ากันเลยจ้าห้าบาททุกไม้เลยจ้า
อืม ของกินก็มีครับ มีร้านขายเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าพวกหมวกครับ นี่จักรยาน ก็จะเป็นประเภทจักรยานครับ คอมพิวเตอร์กระเป๋าเสื้อผ้ามือสองครับ แต่ที่เราต้องการยังหาไม่เจอครับ หายกันเนี่ย ครับเป็นสินค้าเก่ามือสองครับ ที่
ก็มีก็มีร้านที่ว่ามีร้านเดียวข้างนอกบอกว่ามองไม่เห็น
เรา ที่เรามาเที่ยวชมครับ อาจจะเจอของถูกใจมั่ง อาจเจอของที่เราพอจะใช้ได้เราก็เอาครับ นะครับ มีเรื่อยๆครับ มองหาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ร้านค้ามันร้านค้าน้อยครับ ร้านค้าไม่ค่อยเยอะ เหมือนทุกครั้งที่เคยมา อันนี้รูปเก่าครับ กรอบรูปเก่าครับมันก็เป็นกรอบไม้สวยครับ เป็นกรอบไม้ครับ นะครับ นะครับเป็นกรอบไม้ครับ นี่ครับ เป็นกรอบไม้ครับสวยๆครับ ก็มีครับในตลาดครับนี่ครับกรอบไม้ที่สวยครับเอาไปตกแต่งบ้านตกแต่งร้านครับเป็นกรอบไม้โบราณด้วยครับ ประเภทของเครื่องใช้ไฟฟ้า นี่อะไรเอ่ย
ยันยูโรก็จะได้เป็นร้อยแล้ว
โอ้รองเท้าหนังมือสองครับ
มันเป็นของรถเก๋งอ่ะได้หมด มันมันอยู่ที่เราตัดต่อแล้วก็ยึด
ไปครับ
ต้องไปตัดต่ออยู่แล้วแหละ อันนี้เป็นคันเบ็ดครับ ใช่
อือหือ
ไม่หนักครับ
คันเบ็ดครับ
ยืดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
คันเบ็ดยาวปรี๊ดเลยครับนี่ครับ
ก็ของชิงหลิวเลยแหละครับ ตอนนี้เลยเขาเรียกชิงหลิวครับ
ตัวนี้อะไรครับเนี่ย ตัวนี้อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับเหมาเขามาก็มาวาง
ตัวนอนอยู่
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
อันนั้นออกเลยพี่เพราะไอ้ข้างหน้า
ตัวจับอะไรด้วย ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายสามร้อยครับ
ครับ นี่คือตลาดนัดคลองถมพนมสารคามครับ มีทุกวันอาทิตย์ครับ
คนรู้เขาก็รู้อยู่นะแต่เราไม่รู้ไม่แน่ใจเดี๋ยว
แต่อาทิตย์นี้ คนน้อยครับ
หาว่าโกหก <laughs> ได้ครับ
อาทิตย์นี้คนน้อยคนไม่ค่อยจะมีครับ เพราะว่าเป็นเป็น มันเป็นวันที่ มันเป็นวันที่โควิดอาละวาด ผู้คนไม่ค่อยได้ออกมากันเท่าไหร่ครับ
เออขายอยู่สามร้อยตลาด
คือคนไม่ค่อยออกมาครับออกมาเรื่อยๆก็เราก็ต้อง ดูกันไปครับ นี่ก็มืดนี่ครับนี้ ขายแมสครับแมสปิดปากช่วงนี้ขายดีหน่อยครับ ครับ นี่เป็นร้านกรอบรูปครับ ร้านกรอบรูปที่สวยครับ ร้านกรอบรูปที่สวยครับ โอ้หมดแล้วครับสุดละสุดตลาดวันนี้ครับตลาดวันนี้ตลาดมันมีน้อยครับ เนื่องจากว่า โควิดมันเยอะผู้คนไม่ได้ออกจากบ้านครับ ครับ เมื่อกี้นี้เราก็ได้ ดูของใช้ครับได้กล่องของ จาน พี เอส ไอ ครับเพื่อจะเอาไปใช้ที่บ้าน จานเก่าที่บ้านมันเสียเราก็ได้ใช้ ครับเราจะเดินทางกันต่อครับ นี่อะไรเอ่ยครับ นี่เป็นตู้ไม้ เก่าๆครับเป็นตู้ไม้สักครับ เป็นตู้ไม้โบราณเก่าๆ ก็มีครับ นี่ครับ อันนี้เป็น อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เอ้ยอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับ นี่ครับ ก็มีให้เลือกใช้ให้เลือกติดตามเลือกชมครับ ว่ามีอะไรกันมั่ง ครับเดี๋ยว
มันต้องเงียบจริง
เรา ดูกันไปเรื่อยๆครับนี่ครับเป็นร้านล้อจักรยานไอ้ล้อมอเตอร์ไซค์ไม่ล้อจักรยาน แต่ล้อจักรยานขนาดนี้ไม่ต้องปั่นแล้วครับนี่ล้อมอเตอร์ไซค์ครับ นี่ก็ล้อมอเตอร์ไซค์ครับผมในตลาดนัดคลองถมพนมสารคามครับมีให้ทุกเลือกทุกขนาดให้เลือกไซส์กันเลยครับดูกันเลยครับ ติหนีบไม้ดิ เพื่อนเพื่อนหนีบไม้ดิมือเดียวหนีบไม่ถึง
ทำไม
หนีบไม้ใส่นี่ดิ ขายพวก นะขายพวกนี่ครับมีครับนะ มีให้เรา ได้เลือกใช้ครับของมือสองครับเป็นของเก่ามือสอง ที่เราดู ว่าจะถูกใจถูกใช้มันก็เอาไปดูได้ครับนะ เป็น สินค้ามือสองครับในตลาดนัดคลองถมครับ นี่พัดลมครับ ตอนนี้อากาศเลิกหนาวแล้วครับใช้พัดลมได้ เป็นของใช้ครับ นี่เป็นวัตถุมงคลครับ นี่เป็นเสื้อผ้ามือสองที่เรา นี่ เสื้อผ้ามือสองครับเอานี่เลือกอะไรดูอะไรครับนี่ดูอะไรดูสร้อย มันดูสร้อยครับ <laughs> ไปครับ นี่เป็นเสื้อผ้ามือสองครับ อันนี้เป็นประเภทหมวกครับหมวกหมวกหมวก อากาศร้อนๆก็ต้องใส่หมวกนี่แหละครับ นี่ก็เป็นประเภทวัตถุมงคลครับ โอ้ก็นี่ครับ มีดครับ เดี๋ยวดูของ ดูของใช้สักกันหน่อยครับมีอะไรน่าใช้ ประเภทเครื่องหนังครับกระเป๋า เนี่ยมีกระเป๋าเดินทางก็มีครับเนี่ยกระเป๋าสะพายครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดคลองถมครับ ตลาดนัดคลองถมพนมสารคามครับ ทุกอาทิตย์ครับถ้ามีเวลาเราก็จะมาเดินเล่นอย่างเงี้ยครับ ครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายจากถ่ายจากไม้มาเป็น
อันนี้ เนื้อเงินครับเอาเอาไปเจ็ดร้อยครับ
โอเคครับ เราปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันรอบใหม่ต่อไปครับขอบคุณครับ